ในชั่วโมงที่ฟ้าไม่ยิ้มกับเรา จงอย่าปล่อยเวลานั้นทิ้งไป หมั่นใช้เวลาให้คุ้มค่า พร้อมรับช่วงเวลาที่ฟ้า จะกลับมายิ้มกับเราอีกครั้ง เมื่ออยู่ๆฟ้าไม่ยอมยิ้มกับเรา ก็คงไม่ต่างอะไรกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน ที่อยู่เจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาตัวเล็กๆ จะออกมาปั่นป่วนโลกใบใหญ่ได้มากเพียงนี้ ในเวลาเช่นนี้ จงอย่าปล่อยเวลาทิ้งไป ตั้งสติและทำในสิ่งที่ควรจะทำ ขอจงระลึกไว้เสมอว่า ทุกสิ่งอย่างย่อมมีเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา เพราะในชั่วโมงที่ฟ้าไม่ยอมยิ้มให้กับเรานั้น จะสลับสับเปลี่ยนกับชั่วโมงที่ฟ้ายิ้มให้กับเราเสมอ เมื่อถึงเวลานั้นเราจะขอบคุณตัวเองในสิ่งที่ได้ทำมา